สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คราวที่แล้วเราเรียนการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เด็กๆ ยังจำกันได้ไหมคะ งั้นเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 เมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร กอไก่ นั่งลง ขอไข่ ยืนตรง ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ใครคือผู้ประดิษฐ์อักษรไทย กอไก่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ขอไข่ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 3 ขณะร้องเพลงชาติ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร กอไก่ นั่งลง ขอไข่ ยืนตรง ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนถึงเอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่ 1 คือ แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยเป็นสิ่งที่ทำให้ทราบตำแหน่ง ที่ตั้ง รูปร่าง ขนาด อาณาเขตของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศของเรา นี่คือลักษณะของแผนที่ประเทศไทยค่ะ แผนที่ประเทศไทยแบ่งออกเป็น 6 ภาค เด็กๆดูรูปภาพต่อไปนี้นะคะ 1. ภาคเหนือ ภาคเหนือจะอยู่บนสุดของประเทศไทยค่ะ 2. ภาคกลาง แทนด้วยสีเหลือง ซึ่งจังหวัดสมุทรปราการตั้งอยู่ในภาคกลางค่ะเด็กๆ 3. ภาคตะวันตก แทนด้วยสีน้ำเงินค่ะ 4. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน แทนด้วยสีส้มค่ะเด็กๆ 5. ภาคตะวันออกแทนด้วยสีเขียว และภาคสุดท้ายของประเทศไทยคือภาคใต้ อยู่ใต้สุดของประเทศ แทนด้วยสีฟ้า แผนที่ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายขวานโบราณ ปัจจุบันประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัด เอกลักษณ์ต่อไปคือ เงินตรา เงินเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้า เงินตราของไทยมีสองรูปแบบคือ ธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ เงินตราของไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์ หรือรูปของพระมหากษัตริย์ มีตัวอักษรไทยและสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เราทราบว่าเป็นเงินตราของประเทศไทย เด็กๆดูรูปภาพต่อไปนี้นะคะ นี่คือธนบัตรชนิดราคา 20 บาท ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และด้านหลังจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 2 ค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดราคา 20 บาท จะมีสีเขียวค่ะเด็กๆ ต่อไป นี่คือธนบัตรชนิดราคา 50 บาท ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และด้านหลังจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 ค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดราคา 50 บาท จะมีสีฟ้าค่ะ นี่คือธนบัตรชนิดราคา 100 บาท ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และด้านหลังจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดราคา 100 บาท จะมีสีแดงค่ะ นี่คือธนบัตรชนิดราคา 500 บาท ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และด้านหลังจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 8 ซึ่งธนบัตรชนิดราคา 500 บาท จะมีสีม่วงค่ะ และนี่คือธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 10 และด้านหลังจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ค่ะ ซึ่งธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท จะมีสีเทาค่ะ และนี่คือเหรียญกษาปณ์ของประเทศไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เงินของประเทศไทยมี2รูปแบบคือ ธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ และประเทศไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภาค คือ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัดนะคะ เมื่อเราเรียนรู้กันไปแล้ว teacher จะทดสอบเด็กๆ ด้วยคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาค ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาค กอไก่ 6 ภาค ขอไข่ 7 ภาค คอควาย 8 ภาค เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แบ่งออกเป็น 6 ภาคนะคะ ข้อที่ 2 เงินตราประเทศไทยมีกี่รูปแบบ เงินตราประเทศไทยมีกี่รูปแบบ กอไก่ 1 รูปแบบ ขอไข่ 2 รูปแบบ คอควาย 3 รูปแบบ ถูกต้องค่ะ มี2รูปแบบนะคะ ข้อที่ 3 ข้อใดคือภาคของประเทศไทย ข้อใดคือภาคของประเทศไทย กอไก่ ภาคเหนือ ขอไข่ ภาคใต้ คอควาย ถูกทั้งข้อกอและข้อขอ เก่งมากเลยค่ะ ถูกทั้งข้อกอและข้อขอนะคะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ถึงเอกลักษณ์อื่นๆ ที่สำคัญของชาติไทยกันแล้วนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำใบงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ